สวัสดีครับ ร้านคราดติดรถไถเอกวิวัฒน์การช่างครับ วันนี้เรามาอัปเดตครับคราดโรตารี่นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ทั้งสองตัวเลยนะครับ เป็นคราดโรตารี่เป็นโรตารี่สีเหลืองของเจริญชัยนะครับ ครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนมากเจริญชัยนะครับ ถ้าออกรถกับเขา เขาจะให้เป็นโรตารี่สีเหลืองนะครับ ครับผมไม่ว่าจะเป็นโรตารี่หรือว่าเป็นผานนะครับ ที่ครับศูนย์เจริญชัยนะครับ แทรกเตอร์เขาจะให้เป็นโรตารี่สีเหลืองเป็นผานสีเหลืองนะครับ อันนี้พรุ่งนี้เช้าเราจะไปส่งที่ครับอุบลราชธานีนะครับ สองตัวเลยครับมาอัปเดตช่วงหกโมงเย็นนะครับพ่นสีเสร็จช่วงบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้สีก็แห้งแล้วนะครับ ครับท่านใดสนใจคาดโรตารี่คาดติดรถคาดติดผานครับโทรสอบถามเราได้เลยนะครับ ศูนย์หกสามศูนย์สองสามเจ็ดสี่สามศูนย์ ครับทางร้านเราครับทำตรงรุ่นเลยนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปติดตั้งเองก็คันน็อตอย่างเดียวนะครับ ทางร้านเรามีไปให้พร้อมเลยนะครับ ครบชุดครับ ไม่ว่าจะเป็นประกับล็อกนะครับ ครับผม ครับผมสวยงามครับวันนี้ครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ อีกครั้ง ศูนย์หกสามศูนย์สองสามเจ็ดสี่สามศูนย์ ครับ ขอบคุณครับ